เรียนเนาะ
ครับ
ครับ ก็ ต้องระมัดระวังกว่าเก่าอะไรพี่น้องเนาะไปบ้านเพื่อนเนาะ
ครับรถเยอะครับบ้านผมรถเยอะครับรถเยอะครับ
<laughs> รถเยอะครับ ครั้งแรกพี่น้องไอ้สิลองผู้สิพาลูกพันนะแต่ว่าตั้งซิกโอนก็มีแล้วพาสปอร์ตก็มีแล้ว เอกสารอิหยังกับประกันภัยไทยโอนก็ซื้อแล้วไอ้เกินพรบเนาะ
พรบครับไม่ไม่ได้ประกันครับพรบ
พรบเรียบร้อย พรบกระบุญก็มีแล้ว
เดินเอกสาร
ครับ เอกสาร
ข้ามไปไปไปเร็วมันก็สบายเพราะมันต้องข้ามเอกสารไม่ต้องไปแสแตมป์ไม่ต้องไปนั่นอีกครับต้องเช็ค
ครับ พอเขาต้องเขาต้อง โอ้ย สงสัยพีเพิ่นจะหนาวเนาะพี่น้องไง ตื่นแต่เช้านั่งฟิงแดดในยามเช้าลมโชยมาหนาวๆพี่น้องไง อ่า <laughs> ไม่ได้พี่หนาวเลยพี่
หนาวครับ
หนาวใช่ไหม
ครับ
อากาศสดชื่นดีเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นั่ง <laughs> อยู่กลางไอ้ หน้าบ้านมาบุญพี่น้องเนาะทางพี่ดำเฮา
ครับ
ตื่นมาแต่เช้าเลยครับ ปลุกผมแต่เช้าเลยอ่า
อืม ไม่ได้ครับ
<laughs> อ่า ตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะทางกบุญกับกำลังกาเกียมเนาะจะ เดินทางเนาะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวทางแม่น้องนิ่มเพิ่นกำลังทำกับข้าวอยู่
ครับ
เรากินข้าวเช้าแล้วก็
ครับ
ออกไปเอาข้าวเพราะว่าผมเอาขึ้นเอาข้าวขึ้นไปสีสองกระสอบพี่น้องเอ๋ยเนาะสีอยู่โฮงสีแล้วก็เอารถออกไปแล้วก็แวะเอาข้าว
ครับ ครับ
ปุ๊บแล้วก็แวะเอาลุงจันทร์
ครับ
ปุ๊บแล้วก็ออกไป อ่าล้างรถอยู่เซโน
ครับ
ระหว่างรอรอเบาบุญบ้านป่าเบาเตียง
ครับ
เนาะ
ครับ
พอเราออกแต่เช้าเราได้เปรียบกว่า
ได้ครับใช่
<laughs>
เขาเขาเขา ถ่ายถ้าจะถ่ายถ่ายละเมอต้องรอครับ
สไตล์สไตล์เหมือนเดิมครับผม
ต้องรอ สามโมง
สามโมง
บ่าวเตียง
สามโมง
ตื่น จากบนชม
ใช่ประมาณสามสี่โมง
ครับ โอเค
<laughs> ตอนนี้แปดตอนนี้สองโมงครึ่งเนาะคือเนาะ
ครับผม
ไป
อ่า
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงแปดโมงสามสิบสี่นาที
ครับตอนนี้ ถือว่าอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะก็สิพาพี่ดำกินข้าวเช้าแล้วก็สิขึ้นไปเอาข้าวสาร แล้วก็สิ ไปแวะตรงลุงจันทร์แล้วก็ออกไปล้างรถแล้วก็เตรียมเอกสารสารเอารถบาบุญขามไปส่งพี่ดำถึงมุกดาหารเลยพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกของบาบุญรู้สึกว่า ตื่นเต้นที่ได้ขับรถข้ามฝั่งไทย
ครับผม
บ่เคยได้ผมไม่เคยสักทีนะ
ครับ ครับ
แต่ก็เขาต้องขับเลนเลนซ้ายใช่ไหม
เดี๋ยว
ขับซ้ายข้างซ้ายใช่ไหม
ซ้ายได้ขวาได้ครับเขาจะเป็นอ่า
ถนนสองเลน
ซ้ายขวาถนนสองเลนครับ
อืม
ถนนสองเลน
แต่ถ้าแซงก็ต้องแซงขวาใช่ไหม
แซงขวาครับ
อ่า
แซงซ้ายก็ได้ครับ
เอ้าได้เลยเหรอ
ได้ครับได้หมดครับแซงซ้ายแซงขวาได้หมดครับครับ
อ่า อ่าแต่ขอแค่ตีไฟเลี้ยวสัญญาณ
ใช่ครับ ซ้ายขวาจะไปทางไหนไปไปได้หมดครับไม่เหมือนตรงนี้ทางนี้อ่าพวงมาลัยมันก็อยู่อีกทาง
อืม ครับ เดี๋ยวจะลองดูพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็จะไปส่งพี่ดำแล้วเราก็จะไปหาซื้อของปงของฝากให้ลูกให้เต้าแล้วก็จะกลับมา แค่นั้นแหละพี่น้องบ่ได้บ่กล้าไปไกลกว่านั้นไปแถวมุกดาหารนี่ก็พอแล้ว
ครับ ไปไปเอาไปข้ามมาแค่มุกก่อนไป
ครับ
ไปลองดูก่อนว่า เป็นแบบไหนไปขับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มันเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
เพราะเพราะฝั่งฝั่งนู้นมันเป็นถนนสี่เลนบ้างแปดเลนบ้างครับเขาจะวิ่งสองฝั่งแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้วิ่งฝั่งเดียวถ้าน้อยน้อยน้อยถนนที่จะวิ่งสวนเลนสวน
ค่อยค่อย อืม ครับ
แต่ว่าก็จะเวลาการการแซงการอะไรมันก็จะยากหน่อยเหมือนก็เหมือนฝั่งนี้ครับ
อืม ครับ
ถ้ารถถ้ารถไทยข้ามมาฝั่งนี้ก็จะขับยาก
ต้อง ครับ
ก็จะขับยากเวลาเวลาแซง
เหมือนเหมือนกัน อืม แต่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยเพิ่นขับรถเป็นระเบียบเด้พี่น้องเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นเลนไผเลนมันเนาะมันมีถนนถนนใหญ่ถนนสี่เลนเนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าสามเลนสองเลนก็มีเนาะ
ครับ
หรือว่าเข้าในตัวเมืองก็จะประมาณสองเลนเนาะ
ครับ
ครับ ก็ ต้องระมัดระวังกว่าเก่าแหละพี่น้องเนาะไปบ้านเพื่อนเนาะ
ครับรถเยอะครับบ้านผมรถเยอะครับรถเยอะครับ
<laughs> รถเยอะครับ ครั้งแรกพี่น้องไอ้สิลองผู้สิพาลูกพันนะแต่ว่าตั้งซิกโอนก็มีแล้วพาสปอร์ตก็มีแล้ว
รถเยอะ
เอกสารอิหยังกับประกันภัยไทยโอนก็ซื้อแล้วไอ้เกินพรบเนาะ
พรบครับไม่ไม่ได้ประกันครับพรบ
พรบเรียบร้อย พรบกระบุญก็มีแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ครับ ผมเช็คให้หมดแล้วครับ
ครับถือว่าโอเคผ่าน แล้วก็ จะไปหอกันจมูกทหารหมดแล้วพี่น้องจะเป็นจังไดกันเนาะเดี๋ยวไม่แต่กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่ดำเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อ่าจะได้
เป็นไงเป็นเป็นไงครับเมื่อวานครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานครับเลขลาวครับ
โอ้
ผมบอกแล้วให้จอดเนี่ย
<laughs>
พาให้ผมไม่ได้เงินประมาณเกือบยี่สิบล้านนะ
ครับ
เมื่อวานเนี้ย
ใช่ครับนี่เจ็ดเจ็ดพี่น้องเลยเนาะเลขออกเมื่อคืนนี่เจ็ดเจ็ด
ครับ
มาบุญตามมาตลอดทุกงวดแต่ว่างวดเมื่อคืนนี่ลืมหิวเข่าวแล้วก็ถ่ายคลิปน้ำเบาเตียงสะดองปุ้งนะพี่น้องเลยแล้วก็ลืมเลย
ไม่ไม่ลืมหรอกผมบอกให้จอดไม่จอดนะครับ
อืมใช่
เพราะว่าไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องคือบอกเจงเขาไปรอแล้วเราก็ต้องรีบออกเพราะเราออกออกช้า
ใช่ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมบอกให้จอดถ้าเมื่อวานถ้าจอดก็โอ้โหผมบอกไว้เลยนะ
บ่ได้เงินเลยพี่น้องเลย
เละครับเมื่อวานเนี่ยเละเลยครับเมื่อวานเนี่ย
เพราะว่าซื้อมา
ยับนะครับ
ซื้อตั้งแต่ทะเบียนรถออกมาเนี่ยวนซื้อทุกงวดเลยแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้ซื้อ อ่าเจ็ดเจ็ดเมื่อคืนนี่
ของบ่าวเตียงอะโจ๊ะโจ๊ะเลยครับ
ของบ่เตียงเนี่ยแปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดครับแต่ของทะเบียนรถบ่าวบุญหกหกเจ็ดเจ็ด
ลักแปดเลย ครับ
เมื่อคืนนะรู้อ่ะ เกือบยี่สิบล้านนะผมถูกอ่ะ
อืมเพราะว่าพี่ดำตั้งใจซื้อสองแสนกีบต่อต่อตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ผมก็ซื้อตั้งใจซื้อแสนหนึ่งตัวหนึ่งนะประมาณเก้าล้าน
โอ้ผมกุศาห์ไปไปแลกเงินกีบมาแล้ว
ไม่ผมผมว่าจะมาจอดตรงนั้นผมจะส่งซื้อใน Messenger ที่ผมเคยซื้อเลขด้วยน่ะ
อืม
ผมซื้อตรงนั้น
อืม
เนี่ยผมจะส่งใช่ไหมแกโทรมาเมื่อคืนเนี้ยไอ้คนที่ขายเลขผมประจำอ่ะ ถูกเลขไหมโอ้เขาเสียดายแย่แล้ว <laughs> ผมตามกับเขาตลอดนะ ตัวละสอง
ดวงไม่ดวงครับดวงไม่มีครับดวงไม่มีครับดวง
ครับเป็นดวงครับดวงไม่มี อืม นั่นแหละพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญวัดทุกทานเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะ
ครับ
ของ เป็นวันที่สามเปล่าพี่
วันที่สามครับวันที่สามครับครับผมสองคืนครับสองคืนนอนครับ
วันที่สามเนาะแต่ว่าสองคืนนอนเนาะ ครับ เป็นไงพี่นอนอยู่บ้านผมเป็นยังไงครับพี่อบอุ่นครับ
อบอุ่นดีครับครับ
เนาะบ้านๆเนาะ
อบอุ่นประทับใจครับประทับใจครับ
บ้านๆเนาะแบบว่ากันเองพี่น้องเนาะกะ
ครับผม
มีแต่ผมมีหยังหลายมีแต่ทุ่งนาพี่น้องเนาะแบบนี้แหละ
ครับ
ก็อยากเงาๆแน่บางทีก็มันยังบ่เคยชินแต่แต่
ครับ
อ่าถูกใจกับคนที่ว่ามักจะพักผ่อน
ครับ
เนาะ
ครับ
คนที่ว่า คือ อยู่เบื่อในเมืองว่าใช่ใช่พี่น้องมาอยู่บ้านนอกนี่ก็พักจักมื้อสองมื้อสามมื้อเมื่อพักพักสมองเนาะ
ครับ
<laughs> พักกายพักสมองเนี่ยโอเคแบบนี้พี่น้องก็ได้อยู่เนาะ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องแต่ว่าปลาก็โอ้บ่ได้ใหญ่แรงใจเนาะ
ครับ
กะว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ยักษ์มาให้ เยอะๆสักหน่อย
ก็ผมบอกแล้วในในบ่อบาจารมีปลาหกตัวปลาใหญ่อะหกตัวหาให้เจอหกตัว ได้สองตัวเหลือสี่ตัวรอดตายการจับกุมไป
ได้สองตัว นี่นี่เนี่ยแม่น้องนิวกำลังเผาอยู่เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าด้วยกันค่อยเดินทางนะพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมไปเอาผักมาให้แม่น้องนิวก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะต่อกันอีกเนาะไปเอาเขาหนามกันไปพี่น้องเอ้ย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวเลยพี่นะเดี๋ยวเดินทางด้วยกันครับผมจะไปรอบ่าวเตียงบ่าวบุญน้ำป่าอยู่ที่เซโนเดี๋ยวไปไปลุนไปล้างรถก่อน ข้ามไปฝั่งไทยบ้านเพิ่นโอ้ยขี้ตมขี้โคลนเต็มพี่น้องเอ้ยบ่กล้าอยากอายเนาะยันไอ้ อ่าขี้ดมขี้ต้มขี้โคลนไปตกใส่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านเพิ่นให้งามซ้ำสะอาดสะอ้างเนาะ อืม อย่ามาเอาผักเอาหญ้ามาให้ทางแม่น้องนิวก่อน พี่น้องเอ้ย พี่ดำเราก็ตื่นแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ตื่นแต่เช้าๆมานั่งพิงแดดยามเช้าแบบลมเย็นๆโชยมานะพี่น้องแบบ มันแบบว่าโอเคเลยนะพี่น้องเนาะจิบกาแฟ อ่า ร้อนๆเนาะ อืม มาพักไปแม่น้องนิวก่อนพี่น้อง พักนั่งตู่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกเนาะ <sighs> แต่ป้านี่ลุงจันนี่ปล่อยหลายได้พี่น้องแต่บ่มีไปบ่บุญเสือบ่มีไปแต่ว่า อ่าเพิ่นรู้วิธีลบเนาะ <laughs> อ่าแต่ว่าเรายังเราบ่รู้วิธีเอาว่าง่ายๆซะ ไป อึบอึบอึบ เอาคุณจะลองเบิ่งเนาะ อ่าลองขับไปส่งพี่ดำก่อนแล้วก็ เฮ็ดหนังสือ อ่าผ่านแดนให้ลูก ทั้งแม่น้องนิว ทางวินเนอร์มีตุ้ยเนาะมีโอกาสที่เราเขาแนะนำจังสิพาไปพี่น้องเนาะ มามามาขึ้นมาขึ้นมา สบายดีสบายดี มาพี่ดำ กำลังปิ้งปลาหน้าลุงน้องลุง <laughs> นั่งเลยพี่ดำนั่งเลย กินข้าวครับ ผมลือนี่คือก่อน หนาว
ครับ
อ๋อตื่น
ไปนั่งนู่นแล้วผมไปนั่งโคนนู่นฮะเดินฮะ นั่งแดดแดด
ตื่นแต่เช้าคือเก่า
นั่งพิงแดด
นอนดึกนอนดึก ตื่นเช้า
มันดึงไม่ไม่ดึกก็คือไม่ดึก
ไม่ดึกนะ
อืม
ประมาณสิบสองโมงป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะสลบไปเมื่อคืนเนาะอิ่ม
ไม่ถึง พักผ่อนนะ
เหนื่อยเลยเนาะ
ใช่
เหนื่อยไหมพี่
แล้วต้องขับรถระยะทางอีกยาวไกล
อืมต้อง safety เนาะพี่ต้องขับรถแล้วไกลก็เลยนอนไว
ใช่ แต่ขากลับน่าจะไกลกว่าขาขามา
อืม
ก็ต้องออกอ้อม
อ้อมเนาะ
ครับ
ไปคนละเส้นเลยครับขากลับขากลับจะวิ่งสามใต้อย่างเดียวเลย
อืม หน้าด่านเนาะ รถจอดพี่หน้าด่านเนาะ
ใช่
ตรงด่านในฝั่งไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ก็ คุณก็สีครับไปส่งอะไรพี่น้องอยู่ ฝั่งไทยอะไรพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สิลองไปเบิ่ง แต่จะส่งพี่ดำแล้วก็สิ เลาะและเท่านั้นแหละเนาะ
ครับ
ซื้อของฝากของต้อนให้ลูกให้เต้า
ใช่ ลองข้ามดูครับว่าเราข้ามครั้งนึงก็จะจะจะง่ายแล้วครับ
อืม ครับ
ทีแรกก็จะยุ่งยากหน่อย
ครับแรกๆก็จะยากหน่อยเรื่อง
ใช่ ยากหน่อยเรื่องเดินเอกสาร
ครับเอกสาร
ข้ามไปไปไปเร็วมันก็สบายเพราะว่ามันต้องข้ามเอกสารไม่ต้องไปสแตมป์ไม่ต้องไปนั่นอีกครับต้องเช็ค
ครับ เพราะเขาต้องเขาต้องเอาประวัติก่อนเนาะประวัติรถประวัติคนอะไรเนี่ยก็
ใช่ครับ แต่ฝั่งนี้ข้ามไปมันก็จะง่ายกว่าฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นก็จะยากนิดนึงกว่าจะข้ามฝั่งนู้น
ครับ
ฝั่งนู้นหลายขั้นตอนครับ
อืม ขั้นตอนนี้ต้องหลายขั้นตอนใช่ไหม
ใช่ มันก็เหมือนกันนะสองฝั่งนะมันต้องไปสแกนนิ้วสี่นิ้วนะ
อ๋อ ครับ
ทำ ประวัติ
ประวัติรถละคนเนาะ
ใช่ครับ
อืม
สมมติว่าถ้าถ้าเหมือนกันครับจากฝั่งนู้นทำบัตรขาวข้ามมา ก็ได้ก็เสียค่าบริการ สี่สิบบาท
อืม
สี่สิบบาทบัตรขาวจากฝั่งนู้นข้ามมานะแล้วก็มาเสียฝั่งนี้อีกสี่สิบมั้งสี่สิบหรือยี่สิบเนี่ย
อืม
เพราะตอนนี้ข้ามฝั่งนี้ บาบุญเขา ทำเอกสาร ให้บ่าวบุญบ้านป่าเขาไปไง
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้
อืม
แต่ฝั่งนู้นสี่สิบบาทครับทำบัตรขาวเข้ามา
อืม ครับ อ่า
ต้องไปเฮ็ดบัตรขาวอีกได้เฮาก็เลยเนาะ
พาสปอร์ตเจ้ามีป่ะ
มี เออเอาบัตรขาวได้มันง่าย
อืม
บัตรบัตรขาวบัตรขาวง่ายครับเพราะเราเราข้ามไปข้ามไปเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว
อืมอันนี้มัน เราปั๊มเราปั๊มเสียพื้นที่เฉยๆ
อืม ต้องมีบัตรขาวเนาะง่ายกว่าเนาะ
เนี่ยมีตัง
โอ้ยโอ้ยเก่าแล้วครับเนี่ยและเก่าแล้ว
เก่าแก่นะ เนี่ย สะสมไว้
อ่า
เจ้า
อืม
เจ้าอยู่หัว
ถ้าถ้ากิจอยาก
รัชกาลที่เก้า
ราชการ
หาหาไอ้กระดาษแข็งๆครับอันนี้อันนี้เป็นแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่านะครับ
แบงค์ยี่สิบรุ่นเก่า
อื มครับ
อันนี้แบงค์ยี่สิบรุ่นเก่า
หาไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
พศอะไรพี่เนี่ยผมเกิดหรือยังเนี่ยยังนะ
เกิดแล้ว
แล้วจะบอก
เกิดแล้ว เกิดแล้วเกิดแล้วครับ
เพราะว่ารัชกาลที่เก้านี่ก็อยู่อยู่ในช่วงเรานี่แหละ
อืม
แต่รุ่นนี้หายากแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นอ่าเป็นกึ่งเป็นเป็นกึ่งพลาสติกแล้วครับพลาสติกแข็ง
อืม
ก็จะไปครอบพลาสติกไว้
พลาสติกครับเอาพลาสติกเคลือบก็ได้ครับ
เคลือบพลาสติกไว้
เคลือบพลาสติก ฝั่งไทยมีครับ
ติดตัวตลอดครับผม
ร้านร้านถ่ายรูปอะครับเอาไปให้เขาทำได้
อืม
มีติดตัวตลอด
เคลือบ
หายากแล้วเลยเนาะ
สะสมไว้เป็นความสูง
อืมเพราะว่าเริ่มหายากแล้วต้องติดไว้ ที่บ้านพี่มีมีเยอะไหม
ผมว่า เก็บมีเก็บอยู่ว่ามีแบงค์สิบบาทรุ่นเก่าเลยครับที่ขี่ขี่มาเก็บไปเยอะแต่ใหม่กริบเลยนะ
อืม อืม ครับ
ได้มาทั้งนั้นอ่าได้มาเยอะแล้วเก็บเก็บพวกนี้แบงค์เก่าๆแล้วมาปุ๊บอ่ะเราก็เก็บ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 สะสม
อืม ครับ
ผมเป็นพวกผมชอบเก็บพวกสะสมพวก แบงค์เก่าแล้วก็พวกพระเครื่องอะไรพวกนี้
ครับ
เดี๋ยววันนี้วันนี้มีของดีให้บ่าวจันผมรู้บ่าวจันกลัวผีเดี๋ยวผมให้
อืม
อยู่ที่รถ
นะครับ
ครับ
โอ
เดี๋ยวผม้ให้ครับที่ตัวก็มีครับที่กระเป๋าก็มีครับ
อืม
ที่กระเป๋าก็มีครับเดี๋ยวผมให้
กลัวได้ผีเนาะ
ครับเดี๋ยวกลัว
มันบ่เห็นบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อก็กลัวเนาะ
อ๋อ
ไม่กลัวไหมครับไม่ไปกลัวครับกลัวทำไมครับ ผีไม่มีตัวตนนะ
ไม่ได้ซื้อเนาะ
ครับมีแต่ชื่อเฉยๆกลัว
พระเนี่ยส่วนมากคนลาวจะจะใช้ผ้าไทย
ใช่ครับ
จะแขวนพระไทยอะไรเนี่ย
ครับ
เอาพี่
อันนี้ก็หลวงปู่ อันนี้อันนี้พระ
สมเด็จ
สมเด็จสมเด็จ
อืม
สมเด็จของแท้นะเนี่ยแถมนะ
เอาได้ของของแท้ต้องบิณฑบาตได้ครับ
นี่ของแท้นะองค์ละองค์ละล้านกว่าบาทนะเนี่ย
อ๋อ ผมดูแป๊บเดียวผมก็รู้แล้วครับของอันไหนครับ
อืม
อืม
แต่ผมต้องใส่แว่นนะครับผมตาผมไม่ดีครับตาเป็นหัวยายครับ
นี่
ได้
ติดผมตลอดอย่าให้หาย
แม่นกับของเมือไม่ตุ้ย
ปีสามแปดครับ
ปีสามแปดใช่ไหม
ครับผม
เริ่มโชว์ของดีแล้วพี่ตอนนี้
วัดโพธิการาม
เอฟซี
วัดระฆังครับ
ของดีผมไปไหนแล้วโอ้
ครับผม
ของดีผมไม่มีแล้วเงี้ยนี่ไงนี่ไงของดีนี่
ไม่มีเคลือบทองหรอกครับมีแต่
มีเหมือนกัน
ห้อยครับต้องห้อยคอเลยครับ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ห้อยครับผมผมมาผมมาจากบ้านผมลืมปกติผมจะห้อยผมผมไม่เคยถอดเลย แต่ผมมารอบนี้ผม
อืม
ผมลืมได้ผมก็
อย่าลืมเด้ออย่าลืมกระเป๋าแดงเด้อเลย เอาคาดเอวแล้วนี่
เออ
เอออยู่ในเป๋าครับ
ห้ามลืมนะ
อ่าตัวนั้นสำ
ถ้าลืมไม่เสร็จโจรเลยนะ
โอ้โหเรื่องเยอะเลยเกิดเรื่องเลยครับอันนั้นถ้ากระเป๋าแดงนั้นผมหายเกิดเรื่องเลยครับ
<laughs> อ่า นี่แหละพี่น้องกำลังคิดกับข้าวกับน้ำเนาะแล้วก็สิเดินทางออกไปล้างรถล้างล่างไว้ก่อนเนาะเพราะว่าโอ้มีแตะกี้ต้มพี่น้องเลยสิคำ
แล้วกินข้าวแล้วก็สิพาพี่เพิ่นออกนั่งถ่าหมู่อยู่พู้นแหละพี่น้อง
อืม หน่อย
คิวรถ อ่าเซโน
เลยแหละเพิ่นไปเอาข้าวเมื่อกี้พากากายมาหกสี่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่บ่
น้ำถ่าอยู่ สีอยู่
สีเนาะน่าจะแล้วแล้วป่านนี้
ดีแล้ว สีเพื่อข่อยอยู่บ่
แม่นสองกระสอบคนละกระสอบให้พี่ดำกลับบ้านไปสู่ครอบครัวกินเด้อ
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
มีมีอะไรฝากพี่มีแต่ข้าวนี่แหละ
ครับ ครับ
ครับคนละกระสอบ
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรครับ
ไม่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 ครับไม่ไม่
ไม่เป็นไรแล้วครับ แค่นี้ผมก็
ไม่ได้ครับต้องมีฝากครับ
ดีดีใจแล้วครับ
<laughs>
เตียงก็จะมีอยู่ แล้วก็เบายาว
อืม
เบายาวเขาก็จะ
เอาไปหลายคนบ่ว่าบ่เพิ่นบ่เสียภาษีบ่เนาะ
อะไรครับ
อ๋อเป็นหยังเขามันบ่ได้เลยก็เลยกระบะ
อืม
เนี่ยเอาไป
ขอฝากตอนพี่น้องซื้อดิ
แม่นครับตอนพี่น้องเด็กหน่อยซำนี้ได้อยู่
อืม
รุ่นแบบว่า เลยกระบะขึ้นมาแบบ
เลยกับบาสวดโกนแม่นเนาะ
ใช่มันเต็มกระบะเขาจะถือว่าเอาไปขาย
อืม อืม
เขาก็จะให้เสียภาษี
แต่แต่ฝั่งไทยเนี่ยล้นล้นกระบะเลยได้เลยครับขนล้นกระบะได้เลยครับไม่โดนไม่ต้องกลัวโดนจับครับ
อืม อืมก็เขาจะบ่เนี่ยบ่ได้ผ่าน
ผ่านด่านดิต้องตรงตรงด่านนะ
ชายแดน ต้องผ่านชายแดนต้องผ่านด่าน
ต้องผ่านผ่านข้ามอันสะพาน
นะ
เดี๋ยวเราสีไปไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเอาไปกินนะครับข้าวเราไปกินเราไม่
ตรงนั้นแหละ
เพราะเราไม่เยอะได้อยู่
ได้เอาไปขายใช่ครับใช่
พูดละพูดละกระสอบมันหน่อยเนาะกระสอบข้าวเปลือกกระซีมากกะ กะสิเหลือได้กระสอบนึงเนาะสองคนผมกับบ่าวจันนะ
ครับครับ ดีใจครับ
ดีใจเนาะ
ดีใจ
กินได้เยอะไหมพี่กลับมากระสอบหนึ่ง
โอ้
สำหรับครอบครัวพี่
ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็นานอยู่ครับ
ส่วนมากกินข้าวเจ้าใช่ไหม
นาน ข้าวเจ้าครับ
อืม
ข้าวเจ้า
ผมข้าวเจ้าไม่มี
บ่มีข้าวเจ้ายังให้เลยมีแต่ข้าวเหนียวก็
อ่า ไม่มีข้าวเหนียว
ครับ ครับ
สู้พันข้าวเหนียว
ถ้าข้าวเจ้านี่ต้องซื้อเอาของไทย
ข้าวเจ้าผมมากอ่า
อืม
โอ้ขอ
ผมผมกินอ่าเป็นข้าวหอมมะลิครับหอมสุรินทร์ครับ
อืม อืม
เพราะว่าที่บ้านแฟนผมเขาเขาให้พี่น้องทำนาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้คิดเป็นตังค์ครับ
ครับ
เราแบ่งข้าวมากิน เราแบ่งข้าว
อืม
เราเรามีพื้นที่เขามีกำลังเนาะ
มากิน ครับเรามีเรามีพื้นที่ ให้เขาทำเลยอย่างเดียวเราไม่
เรารอเอาข้าวแบ่งส่วนแบ่ง
ครับ ปีนึงครั้งนึงครับปีครั้งแต่ก็ต้องซื้อกินครับมันมัน
ครับ
ถ้าที่บ้านผมไม่เขาไม่มีโรงสีครับ ไม่มีโรงสีเหมือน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 ตามต่างจังหวัด
อืม
เพราะว่า ถ้าตามต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเรา มันจะเป็นข้าวเปลือกก่อน
ครับ
ข้าวเปลือกก็ใส่กระสอบก็เก็บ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 ไว้พอเราจะไปกินปุ๊บเราถึงจะเอาไปสี
ครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ว่าเอามีสิบลูกยี่สิบลูกแล้วเอาไปสีหมดเลยมันไม่ใช่พอเวลามากินหมดแล้วก็ ถึงแล้วปุ๊บก็เอาไปสีมาใหม่เอาไปสีใหม่
ใช่ ถ้าเราสีหมดเนี่ยมันมันจะเป็นมอด
มันเป็นมอดครับ
มอดจะกิน
ครับ
เหมือนกัน
<chuckles>
เนี่ยทำเต็มเล้าเลย
อืม
แต่ข้าวเขาซื้อแพงครับกรุงเทพบ้านหมูก็แพงแพง
โลเท่าไหร่พี่ประมาณข้าวเหนียวเนี่ยเอาข้าวสารไปซื้อไปโลนะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวรู้สึกว่าถ้าสีแล้วที่ขายเป็นโลที่บ้านผมอ่าตอนนี้โลประมาณสามสิบกว่าบาทครับ ประมาณสามสิบห้าหรือสามสิบเจ็ดบาทประมาณนี้ครับ
สามสิบ แปดพัน
แปดพันก็ประมาณ ประมาณยี่สิบยี่สิบบาท สิบปลายบาท มันยี่สิบยี่สิบ สิบสิบกว่าบาท
มันจะมีข้าว
ห่างกันครึ่งเนาะ
ข้าวข้าวเก่าข้าวใหม่ มันก็จะถ้าข้าวข้าวเก่าก็จะแพงกว่าข้าวใหม่ครับข้าวใหม่ก็จะถูกกว่าข้าวข้าวเก่า เหมือนข้าวเหนียวอะครับข้าวเหนียวเก่าก็จะแพงกว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่
อืม บัดที่ลาวเราบัดข้าวถูกเนาะอยู่ไทยบัดข้าวแพงเนาะ
ครับ
ทึกอยู่บ้านเรา
อืมดู
ต่างกันเกือบครึ่ง
หอหอ หอมมะลิก็เกียนหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
อืม
หมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นหมื่นต้นต้น
เกียนหนึ่งคือไงพี่
เกียนหนึ่งก็คือหนึ่งพันโลอะครับเกียนหนึ่ง
อ๋อหนึ่งพันโล
โตน
ตนหนึ่งเนาะ
บ้านเราเอิ้นเอิ้นโตน
ครับที่บ้านผมฝั่งผมเรียกเกียนครับ
ที่บ้านผมเรียกโตนพันกิโล
แต่เวลาเวลาเราไปเกี่ยวเนี่ยเราเราฉี่ไปเกี่ยวเนี่ยเป็นอุ้ม
พันโล
อุ้มหนึ่งก็สองตันตันกว่าสองตันประมาณนี้
พันโลเนี่ยประมาณเศร้าสอบวะ พันโลประมาณสามสิบสอบป่ะประมาณนั้นเนาะ
พันโลถ้าเป็นกระกระสอบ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 ป่านในบ้านผมอะลูกหนึ่ง กระสอบสีออก เทาๆอะครับ
ครับครับ ห้าสิบโลเหรอ
ห้าสิบโลจะเป็นกระสอบกระสอบปุ๋ย
อืม
กระสอบปุ๋ย
กระสอบป่านเลย
ครับกระสอบป่าน
ใช่ครับ
กระสอบป่านใหญ่
กระสอบป่านนั้นร้อยโลครับ
ใหญ่ที่อยู่ในโรงสี
ร้อยโล ใช่อยู่โรงสีครับ
อ่าอ่า
สีเทา
อืม
ที่ห้าสิบโลสี่สิบโลอะไรพวกนี้เขาคือเขาจอยใส่มามาแล้วครับ ไม่ได้เป็นลูกเขาเรียกเป็นลูก
เป็นกระเป็นกระสอบตามดแดงเนาะ
กระสอบ
ข้าวถูกที่บ้านผมโอ้
มีหลายยี่ห้อครับของไทย
คนที่ได้ตังค์คือเจ้าของโรงสี
ใช่ครับใช่
กดราคาเอาแล้วก็
เนี่ยกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนาะ
แต่ข้าวผมบอกให้ข้าวข้าวข้าวนาเนี่ยครับเสียหายเยอะเพราะว่าข้าวมันร่วงเยอะมาก
ครับ
ผมมองแล้วหูข้าวร่วงเยอะมาก
มันนี่มัน
ผมยังเสียผมยังเสียดายแทนเลยครับข้าวร่วงเยอะ
เราเก็บเกี่ยวไม่ทัน
ใช่ครับ
มันมันสุกเร็วแล้วก็มันก็มันก็เพาะมันก็
ใช่
ว่าจะ จับจับนิดเดียวเกี่ยวเนี่ยมันก็ร่วงแล้ว <chuckles> เสียหายเยอะอยู่
ใช่ครับแล้วยิ่งเรามี คุณเรามีที่นาเยอะแล้วมีมีมีอ่าคนน้อยเนี่ยมันก็จะช้าครับ
ครับ ครับ อืมเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องกะเกียมเนาะก็ รอท่าเนาะทางทีมงานแหน่แล้วก็กินข้าวกินน้ำก็จะพาพี่ดำเดินทางไปพักอยู่เซโนเนาะอีกขั้นตอนหนึ่งอยู่รออยู่ปตท
อยู่ท่อพุ่นแหละไปล้างรถล้างล่างถ่า
ไปล้างรถล้างล่างกินกาแฟกาแฟกินน้ำเลยคอยเดินทางหน่อยเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่าเพื่อ
รอบ่เตียงเพิ่นตื่น
ครับ
ถามบ่ยาวถามบ่บุญและ
ครับ ความรู้สึกน้องก็ถามว่าดีใจเนาะ
ครับ
ดีใจแล้วก็รู้สึกดีที่มีพี่ เคยช่วย ครอบครัวผมมาก่อนเนาะแล้วก็ต่อมาช่วยครอบครัวบ่าวบุญเนาะ
ครับ
ผมยังไม่ได้โทรบอกพ่อเลยถ้าพ่อคุณรู้นี่ดีใจเลยทางบ้าน
ครับ
<laughs> ที่เคยพี่เคยช่วย
เวลาผมก็อยากจะข้ามมาแหละแต่ได้มันระยะทางมันไกลไม่
อ่า ครับ
ไม่ข้ามดีกว่าครับ
เอาไว้รอบหน้าเนาะมาเที่ยวไม่ต้องมาแบบนี้
แล้วรอบรอบหน้ามาไม่มาแบบนี้
ครับ
มาแบบนี้แบบมันไม่สนุกอะครับ
มามาเที่ยวดีกว่าครับ มาเที่ยวไปหมู่บ้านนู้นบ้านนี้ดีกว่าทำบุญเนาะไปแจกนู่นแจกนี่ด้วยกันจะดีกว่า
ใช่ใช่ครับ มาจะมามามางวดหน้าก็ต้องเอาทำเป็นพาสปอร์ตข้ามมาแล้วเพราะมันได้ได้นาน
ครับ ไม่นาน
ถ้าบัตรขาวมันได้สองสองคืนสามวันผมถามว่าสองคืนสามวันเนี่ย การเดินทางก็ครึ่งค่อนวันแล้ว
ครับใช่
ระยะทางไกลๆเป็นวันนะ
ใช่ ใช่ครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณที่มากนะครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> ที่มาเยี่ยมมายามเนาะ
ครับ
อ่าดีใจ
โอ้ใส่เสื้อข่อยเมื่อเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับเสื้อหมดแล้วครับไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วครับเหลือแขนสั้นอีกตัวหนึ่งครับเหลือ
หมดเสื้อแล้วใช่ไหม อืม
อ่า
แขนยาวขาขายาวอีกตัวหนึ่ง
อืม
ครับ <laughs>
ส่งส่งขาดช่ำบาดนี่พี่น้องเอ้ย
คือ จะจะถามจะถามว่า ผมก็ผมก็ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ข้ามมานี่นะว่าจะ
อืม
อืม
ได้ข้ามมาก็เออก็ไม่ได้เอาอะไรมามากอ่ะ
ไม่เอามาเยอะเนาะ
ตอนตอนที่โทรหาพวกผมน่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้าในรถผมมันก็ปกติมันก็มีอยู่สามสี่ชุดอยู่แล้วครับ
ตอนที่บ่าวยาวโทรหาผมน่ะตอนนั้นพี่ตัดสินใจยังว่าจะข้าม
อ๋อผมผมบอกเลยผม
หรือว่าตัดสินใจตอนนั้นเลย
มา มางวดนั้นอ่ะมางวดเนี้ยผมเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ครับผมผมผมจะข้ามมานี่เพราะว่าผมรู้แล้วว่าจากจากอาด่านน่ะจากมุกดาหารมาเนี่ยมันใกล้ระยะทางมันใกล้เพราะผมเช็คระยะทางแล้ว
ไม่น่าพี่ อื ม เพราะว่า เพราะว่าเราตัดสินใจมาแต่บ้านแล้ววางแผนมาแต่บ้านแล้วเก็บเสื้อผ้ามาเลย
บ่ได้มาหลายเนาะ
<laughs> แต่ว่าเราบ่ได้บอกเด้
แล้วผมข้ามมาผมก็ไม่ได้บอกใครเลยทางบ้านผมก็ไม่ได้บอกใครด้วยนะว่าผมจะจะ
เซอร์ไพรส์ อืม อืม
อืม
ข้ามมานี่
ครับ อ่า
เพราะผมไปไหนมาไหนผมก็ไม่ค่อยบอกใครอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วผมก็พวกเฟซบุ๊กอะไรผมก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรเท่าไหร่
ครับ
ไม่ค่อยลงเลย
ทีนี้ เอ่อ ปิดเขาไม่ได้แล้วเขารู้หมดแล้ว
อ๋อ เขาไม่ต้องอะไรมากแค่เขาเปิดมาว่าเขา เขาเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วเขามันเด้งเขาไปหาเขาหมดอยู่แล้วครับว่าผมอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ครับ ครับ <laughs>
มีโอกาสไปเทื่อหน้าสิให้พาไปกินนั่น อ่า อีท
ได้ครับ
ตับแตกอ่าสแต็กเด็กตับ
อ่าแสดง แสดงแต่ตับ
อืม
สแต็กเด็ก
ได้ครับได้ได้ครับ
ต้อง
ใกล้เนาะใกล้แถวนั้นเนาะ
ครับละพี่อีทโปงลางก็รู้จักกันครับรู้จักครับผมรู้จักกันครับ
อืมใกล้ใกล้เท่านั้นเนาะ
รู้จัก ครับผม
บ้านใกล้บ้านพี่ปะ
อืม
ครับ ก็ไป
ประมาณ
อีกประมาณครับ
หกสิบ
ห้าห้าหกคลองอะครับว่าประมาณ สิบโลยี่สิบโลประมาณนี้ครับ
อืมครับครับโอเคเดี๋ยวเมื่อหน้า
ร้านก็อยู่กลางทุ่งนา
โอกาสหน้าสิไปพี่น้องเนาะ
ครับ
เอามีแต่สำเร็จละคลิปนี้เนาะพบกันคลิปหน้าหน้าเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ามาบอกพี่แจ้งพี่แจ้งน้องว่าทางทีมงานจะเดินทางข้ามส่งพี่ดำอยู่มุกดาหารในพี่น้องเด้อคลิปเนี่ยกันเนาะก็ว่าทาง พี่ที่ท่านใดอยากพบพ่อเนาะอยากทักทายสวัสดีพี่ดำกะ ยินดีเนาะพี่เนาะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ยินดีครับ <laughs> ครับแต่ไหนก็ฝากพี่ดำไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทางกลับบ้านในมื้อนี้กะเห็นอยู่ใจกะฝากพวกเงี้ยแน่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วแน่พี่น้อง
ครับผมข้าวเหนียวห่อเดียวพอครับ
ครับ
อย่าอย่า อย่าเลี้ยงเยอะครับกินน้อยครับ
กินน้อย
กินน้อยกินน้อย
ไปกินข้าวเมื่อคืนนี่ก็กิน
อืม
จิบจิบจับ
ครับ
อืม
อิ่มอิ่ม
นะครับไม่หมดครับไม่หมดด้วย
กินมีช่วยทำเนาะ
มีครับ
อ่าไปจ้ะเนาะ
เอาเดี๋ยวเพิ่น
เนาะ
พากินข้าวก่อนครับแม่นี่
ครับผม อ่าแมนแมน
เพิ่นเอ่อเฮ็ดของกินอยู่นึ่งข้าวร้อนๆกินอิ่มแล้วยังพา
ครับ ไปจ้ะ
แต่วันนี้
เนาะ
กันพัก
วันนี้อากาศหนาวหนาวครับหนาวครับเริ่มหนาวแล้วครับ
หนาวเนาะเริ่มหนาวแล้ว อืม
หนาว
เย็นบ้านเฮาหนาวได้หน่อยนึงก็หนาวแห้งเลย
ตื่นตื่นผมตื่นมาปุ๊บผมเดินรอบบ้านนะเดินรอบเลยเดินรอบ
นั่น ผมเอาพี่ดำเดินไปไหนเนาะไปเดินแต่แรกเดินไปหนองแล้วก็เดิน
อ่าผมก็เดินออก
อ๋อ
เดินผมก็เดินออกกำลังกายเดินไปหนองก็ไปเอาเนี่ยไปเอาขาตั้งกล้องของมาให้ครับเดี๋ยวลืมครับหายอีกเดี๋ยวหายอีกครับมันมันไม่มีใช้
อืม อืม ครับ ครับครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องก่อนสนะ เอฟ ซี บัสกูทุกคนเด้อสบายดีบัสกูทุกคนพี่น้องพอๆกันอยู่มุกดาหารเนาะคลิปต่อไปพี่น้อง
ครับผม ครับ สบายดี
ไปหาซื้อปลา
กับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สลิป
ปลาสลิดเนาะมา
ปลาปลาสลิปบ่หรือปลา
มาทอดเนาะ ปลาสลิดวะ
ปลาสลิป
สลิดสลิดสลิด
ปลาสลิดโอ้
ปลาสลิดเออปลาสลิป
ปลาสลิด
จะไม่ใช่สลิดบางบ่อนะ
อืม
ว่าบางบ่อมาไม่ถึง
เนาะ
แซ่บ
อ่าไปโอเคพี่น้องเลยเนาะพบกันคลิปหน้าอยู่มุกดาหารกันแล้วกันเนาะไป
ชอบ